ก่อนเข้าค่ายรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นไม่เท่าครั้งแรกแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขา
มีการเตรียมความพร้อมที่ดีจากโรงเรียนจากคุณครูที่แบบว่าพยายามบิวเขาก่อนเข้าค่ายเนาะเขาก็รู้สึกว่าเขาพร้อมมากกว่าครั้งแรก
อย่างกระเป๋าเนี้ยเราก็ให้เขาเก็บเองจากที่คุณครูส่งมาเป็นว่าถุงที่1ถุงที่2ถุงที่3ถุงที่4อะไรเงี้ยคุณแม่ก็มาทำเป็นอินโฟกราฟว่าถุงที่1เนาะเธอต้องหยิบอะไรใส่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่จะจัดทั้ง7ถุงได้อย่างราบรื่นลูกเขาก็นิ่งขึ้นจากครั้งที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเขาก็ รอบนี้ไฮไลท์มันเป็นเต็นท์เนาะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ เขาอยากทำที่สุด
ใช่มันไม่เคยนอน
เขาก็ยังบอกใช่เขาก็บอกว่าแบบคุยกับเขาก่อนมาเขาก็พูดว่า อย่างอื่นอ่ะเขา เฉยๆแต่เขาอยากนอนเต็นท์มากที่สุด
เขาก็ดู วันนี้เรามาเจอลูกเนาะหลังจากที่เมื่อคืนไม่ได้นอนเขาก็ ดู happy ดีไม่ได้รู้สึกว่าเขา เหนื่อยหน่ายอะไรเท่าไหร่เขาดูแบบยิ่งเจอหน้ายิ่งเข้ามากอดอะไรแบบนี้เขาจะไม่แบบไม่วิ่งเข้ามาหา
เธอเก่งมากเธอต้องภูมิใจในตัวเองแน่ๆที่ เขาเรียกอะไร ผ่าน20กว่าชั่วโมงที่ไม่มีป๊าป๊ามาม่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นเรียกให้ไปทำนู่นทำนี่แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลเพื่อนๆไม่นะแต่ก็ ดู happy ดีมีความสุขฉะนั้นหนูมาคิดว่าเธอน่าจะภูมิใจในตัวเองแล้วก็มีความสุข
ครับก็ ป๊าป๊ามาม่าภูมิใจในตัวอาเธอร์มากๆที่อาเธอร์สามารถ อยู่ได้โดยที่มีป๊าป๊ามาม่าที่ช่วยกันกับเพื่อนๆกับคุณครูทำกิจกรรมให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ค่ายนี้เป็นครั้งที่2ของคุณผาสุค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเขา ตื่นเต้นที่จะอยากเข้าร่วมเราก็เลยรู้สึกว่าดีใจอย่างน้อยเนี่ยเขายัง happy ที่อยากร่วมกิจกรรมอยากที่จะนอนลองนอนกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าความตื่นเต้นของลูกเราก็ตื่นเต้นไปด้วยว่าคราวนี้จะเป็นยังไงกับกิจกรรมที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยอายุด้วยแล้วก็ด้วยเขาอาจจะมีประสบการณ์จากปีที่แล้วความเปลี่ยนแปลงของคราวนี้คือเขาเตรียมตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเลือกเองว่าเขาอ่ะอยากหนึ่งคือเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาอยากเข้าร่วมกิจกรรมอยากเข้าค่ายอยากนอนเต็นท์ รู้ว่าการที่เราจะเข้าค่ายปกติเนี่ยเด็กๆอาจจะรู้สึกว่านี่รู้สึกไม่ปลอดภัยแต่คราวนี้เขารู้สึกเตรียมตัวว่าเขาอ่ะโอ๊ยโอเคพร้อมที่จะไปนอนนะรู้สถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะหนาวไหมจะร้อนไหมจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรเขามีการช่วยเลือกอุปกรณ์หรือว่าเตรียมสิ่งที่เขาคิดว่าเขาต้องใช้เพราะว่าด้วยความว่าที่บ้านไปแคมป์บ่อยดังนั้นเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยถ้าอากาศร้อนเราจะนอนแบบไหนถ้าอากาศหนาวจะนอนแบบไหนเขาก็จะรู้สึกว่าโอเคเข้าใจแล้วค่ะแม่ว่าอันนี้นะถ้าร้อนหนูใส่อันนี้ถ้าหนาวหนูใช้อันนี้นะเขาก็จะเข้าใจง่าย เขาโตขึ้นปุ๊บการเตรียมตัวเขาก็จะไปตามพัฒนาการเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเลือกเอง จริงๆถ้าอยากจะบอกกับการกิจกรรมครั้งนี้หรือการเข้าค่ายครั้งนี้ด้วย กิจกรรมที่เปลี่ยนไปอยากจากปีที่แล้วปีที่นี้ทำให้เด็กๆรู้สึกว่าก้าวผ่านสิ่งต่างๆที่หนึ่งคือเรื่องของการที่ออกนอก safe zone ละกันมีสิ่งที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้ที่ลูกพร้อมที่จะออกจาก safe zone พร้อมที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแล take care อะไรเงี้ยเขาพร้อมที่จะดูแลเพื่อนๆและพอโตขึ้นเขาพร้อมที่ดูแลเพื่อนๆนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคกิจกรรมครั้งนี้มันทำให้ลูกเราโตขึ้นรู้จักแบ่งปันเต็นท์ที่ไม่ใช่แค่ของเรานะเต็นท์นี้ต้องแบ่งเพื่อนๆรู้จักการดูแลคนอื่นเพราะว่าเดิมทีเขาอาจจะชินกับการเราโดนดูแลเนาะแต่พอเขาโตขึ้นแล้วเขามีการแบบมีการร่วมกันเขาได้มีการแบ่งปันดูแลเพื่อนดูแลน้องเพื่อนที่เท่ากันที่ไม่เคยทำกิจกรรมเต็นท์ สองน้องๆครั้งแรกที่ทำกิจกรรมเช่นกันเขาก็รู้สึกว่าเขามีการแบบโตขึ้นจากประสบการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในตรงนั้น อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ได้ให้เขาลองเปิดประสบการณ์ร่วมกับเพื่อนๆ
ตื่นเต้นก่อนวันมาก็ตื่นเต้นแล้วก็กังวลในการเตรียมของอะไรพวกนี้
แต่ส่วนตัวลูกอะคิดว่าอยู่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า ไม่ต้องมีพ่อแม่ก็อยู่ได้ <laughs> ถ้ามีเพื่อน มีครูแม่ก็เชิญชวนให้ลูกมาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าเตรียมอะไรมาบ้างนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็เตรียม บอกล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะต้องมาค้างที่โรงเรียนนะต้องอยู่กับเพื่อนอยู่กับครู อะไรอย่างนี้ให้เขาเตรียมใจไว้ก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ได้ เห็นว่าคุณครูบุคลากรของโรงเรียนก็มีความเตรียมความพร้อมเยอะมาก แล้วก็ดูแลเด็กได้ดี แล้วก็ไปจนทำกิจกรรมที่สามารถให้เด็กได้ ทำอะไรด้วยตัวเองการทำอาหาร แล้วก็ถึงตอนเย็นมีการแสดงละครด้วย ก็รู้สึกว่ามีความพร้อมมีความทุ่มเทค่ะ แล้วก็ออกมาได้ดี เด็กๆที่มาโรงเรียนที่มาเข้าค่ายกันตอนเช้าเมื่อวานก็ไม่มีใครร้องไห้เลย <laughs> ทุกคนมีความตื่นเต้นแบบมีความ อยากที่จะมาเข้าค่ายโรงเรียนกัน ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆดูจากนิสัยโฮปแล้วก็รู้ว่าโฮปต้อง ได้ไม่มีอยู่ได้ไม่มีปัญหาแน่นอน ค่ะ